ซูเปอร์โพลประชาชนเชื่อมั่นค่ะว่าอนุทินนั่งนายกรัฐมนตรีและจะแก้ปัญหาปากท้องได้ส่วนอุ๊งอิ๊งคว้าอันดับสองลุงตู่หลุดไปอยู่อันดับสี่ซูเปอร์โพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศค่ะ หนึ่งพันยี่สิบแปด หน่วยตัวอย่างเรื่องเปิดใจคนไทยอนาคตการเมืองระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโดยเมื่อถามถึงความต้องการเร่งด่วนของประชาชนต่อรัฐบาลในอนาคตหลังการเลือกตั้งนะคะปรากฏว่าร้อยละ เจ็ดสิบจุดสี่ ต้องการให้แก้ปัญหาปากท้องเรื่องของรายได้อาชีพร้อยละ หกสิบสองจุดหนึ่ง ต้องการแก้ปัญหาสุขภาพค่าใช้จ่ายน้อยเข้าถึงง่ายอยู่ใกล้สะดวกร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปด ต้องการแก้ปัญหาหนี้สินพักหนี้ปลดหนี้ค่ะร้อยละ สี่สิบแปดจุดเก้า ต้องการให้แก้ปัญหาพลังงานราคาแพงอย่างเช่นไฟฟ้าและน้ำมันส่วนที่น่าสนใจก็คือเมื่อถามถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเชื่อมั่นนะคะช่วยแก้ปัญหาปากท้องรายได้และปัญหาหนี้สินของประชาชนได้ปรากฏว่าเกินครึ่งค่ะร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ด เชื่อมั่นในตัวนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสอง เชื่อมั่นนางสาวแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่ ค่ะเชื่อมั่นนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอันดับสี่ร้อยละ สิบเก้าจุดแปด เชื่อมั่นในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก ค่ะเชื่อมั่นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลค่ะและที่น่าพิจารณาอีกเรื่องก็คืออะไรที่เป็นผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งผลสำรวจก็พบว่าส่วนใหญ่ค่ะร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดแปด ระบุว่าปัญหาความเดือดร้อนที่กำลังเจอจะมีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้งค่ะร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้า ระบุว่าพรรคการเมืองเป็นอะไรที่มีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งร้อยละ ห้าสิบสอง คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรคการเมืองร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด นโยบายพรรคการเมืองที่บอกประชาชนและร้อยละ สี่สิบหกจุดเจ็ด ระบุว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งส่วนอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะเมื่อถามว่าผู้นำพรรคการเมืองที่มีโอกาสจะเป็นรัฐบาลทำได้จริงตามที่พูดปรากฏว่าส่วนใหญ่เลยค่ะร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปด บอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้นำพรรคการเมืองที่มีโอกาสจะเป็นรัฐบาลทำได้จริงตามที่พูดร้อยละ สี่สิบสี่จุดเก้า ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในขณะที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสอง ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและร้อยละ สิบสี่จุดห้า ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะขณะที่นายนพดลกานิกานะคะผู้อำนวยการสำนักวิจัยซูเปอร์โพลก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะจากผลโพลที่ออกมาโดยบอกว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้พลเอกประยุทธ์มีคะแนนนิยมลดลงตกมาอยู่อันดับท้ายๆของตารางสำรวจในครั้งนี้นะคะปัจจัยน่าจะมาจากความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องของปัญหาปากท้องรายได้ค่าครองชีพอาชีพการงานที่รัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นะคะอาจจะมีจุดอ่อนด้านทีมเศรษฐกิจค่ะและปัญหาความขัดแย้งแยกทางกันเดินระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะคะ อาจจะทำให้แฟนคลับผิดหวังพลังสนับสนุนอ่อนลงค่ะบวกกับภาพลักษณ์ของแกนนำพรรคพลังประชารัฐและกระแสต่อต้านของคนไทยที่ค่อนข้างแรงต่อทุนจีนสีเทาที่ไปโยงกับอดีตรัฐมนตรีที่ประชาชนเกิดความเคลือบแคลงสงสัยค่ะเพราะความไม่ชัดเจนและความไม่เข้มแข็งเพียงพอของสามปอที่ปล่อยปละละเลยไม่สางปัญหาที่กระทบต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนในห้วงเวลาที่ยาวนานเกินไปค่ะผลที่ตามมาก็คือประชาชนส่วนใหญ่กำลังมองหาผู้นำประเทศคนใหม่ที่มีความหวังและเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาปากท้องและอื่นๆที่สำคัญต่อชีวิตประชาชนแทนคนเดิมที่อยู่มานานก็เป็นไปได้ค่ะต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะจะมีกำหนดการหารือทวิภาคีกับคณะผู้บริหารสหภาพยุโรปและผู้นำจากหลายประเทศของยุโรปนะคะมุ่งจะกระชับความสัมพันธ์ส่งเสริมความร่วมมือที่ยั่งยืนและครอบคลุมในทุกมิติค่ะนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะมีกำหนดการที่จะหารือทวิภาคีที่สำคัญกับคณะผู้บริหารสหภาพยุโรปและผู้นำจากหลายประเทศของยุโรปค่ะระหว่างการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหภาพยุโรปช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะที่กรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมซึ่งการหารือทวิภาคีระหว่างนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารสหภาพยุโรปและผู้นำจากหลายประเทศของยุโรปนะคะสะท้อนว่านายกรัฐมนตรีเองก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติในฐานะหนึ่งในผู้นำที่สำคัญของอาเซียนซึ่งนายกรัฐมนตรีมุ่งมั่นที่จะกระชับความสัมพันธ์กับทุกประเทศเพื่อโอกาสในการพัฒนาประเทศไทยส่งเสริมความร่วมมือความเจริญก้าวหน้าที่ยั่งยืนระหว่างไทยกับมิตรประเทศซึ่งล้วนเป็นคู่ค้าสำคัญในยุโรปรวมทั้งจะเป็นการคงบทบาทของไทยในเวทีโลกอีกด้วยค่ะต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยกันบ้างค่ะวันนี้อุ๊งอิ๊งชวนหมอชลน่านนะคะนำทีมเพื่อไทยลุยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปราศัยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยวันนี้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยแหลงจริงทำได้คนใต้หลอยแรงค่ะนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะนางพวงเพชรชุนละเอียดประธานที่ปรึกษาประธานสภากรุงเทพมหานครด้านการเมืองและรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนายชัยเกษมนิติสิริประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองเพื่อไทยค่ะและคณะนะคะก็เดินทางไป ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะทันทีที่ถึงสนามบินนะคะมีนายณัฐวุฒิใสเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยนายก่อแก้วพิกุลทองสมาชิกพรรคเพื่อไทยและก็ประชาชนไปให้การต้อนรับค่ะมอบดอกไม้มอบพวงมาลัยดาวเรืองให้กับนางสาวแพรทองธารและคณะกันอย่างคึกคักค่ะทางนี้นะคะนางสาวแพทองธารและคณะก็เดินทางไปวัดมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของนครศรีธรรมราชเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็เดินทางมาที่หอประชุมเมืองนครศรีธรรมราชนะคะหรือทุ่งท่าลาดก็มีประชาชนให้การต้อนรับกันอย่างคึกคักเลยค่ะต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างค่ะกรมธุรกิจพลังงานร่วมกับผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดค่ะเร่งบริหารจัดการดีเซลในช่วงเทศกาลรับความต้องการใช้ที่สูงขึ้นนะคะเพราะว่าคนแห่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะนางสาวนันทิกาทางสุพานิชค่ะอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเปิดเผยถึงการหารือร่วมกับผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดเพื่อแก้ปัญหาภาวะน้ำมันดีเซลหมุนเร็วตึงตัวค่ะและความต้องการใช้น้ำมันค่อนข้างสูงในช่วงเทศกาลนี้ค่ะโดยจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจส่งผลให้เกิดความต้องการใช้น้ำมันดีเซลหมุนเร็วมากกว่าที่คาดการเอาไว้ประกอบกับเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรและก็เทศกาลท่องเที่ยวประจำปีด้วยซึ่งคาดว่าความต้องการใช้นะคะน่าจะยังคงอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ที่จะมีการเดินทางของประชาชนค่อนข้างเยอะจึงก่อให้เกิดภาวะน้ำมันดีเซลหมุนเร็วตึงตัวเกิดขึ้นค่ะโดยสถานการณ์นี้นะคะกรมธุรกิจพลังงานจึงให้ผู้ค้าน้ำมันค่ะนำน้ำมันสำรองตามกฎหมายกลุ่มน้ำมันดีเซลหมุนเร็วออกมาจำหน่ายก่อนนะคะในอัตราร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณสำรองน้ำมันตามกฎหมายโดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมหกห้าถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกหกค่ะเพื่อให้มีน้ำมันดีเซลหมุนเร็วไหลเข้าไปสู่ระบบเพิ่มขึ้นนะคะอีกจำนวนสองร้อยสิบเก้าล้านลิตรเพื่อจะได้เพียงพอต่อความต้องการใช้ที่สูงขึ้นในปัจจุบันจนถึงช่วงเวลาดังกล่าวค่ะซึ่งทางกรมก็ยืนยันนะคะว่าการแก้ปัญหานี้จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นในระบบและก็เพียงพอต่อความต้องการแต่เนื่องจากจะทยอยขนส่งลงพื้นที่ต่างๆก็อาจต้องใช้เวลากันบ้างค่ะขอความร่วมมือนะคะให้ผู้ค้าน้ำมันเร่งขนส่งน้ำมันไปยังคลังน้ำมันและก็สถานีบริการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องเร็วที่สุดด้วยค่ะ ทางนี้นะคะกรมธุรกิจพลังงานจะบริหารจัดการสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุดจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนและก็จะติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะเมื่อสิ้นสุดระยะเวลามาตรการข้างต้นไปแล้วผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดก็จะดำเนินการเก็บสำรองน้ำมันดีเซลหมุนเร็วกลับคืนสู่ระบบตามเดิมนะคะตามที่กฎหมายกำหนดไว้ภายในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างค่ะตอนนี้สงขลาค่อนข้างอ่วมนะคะท่วมไปแล้วแปดอำเภอประชาชนได้รับผลกระทบเกือบ ห้าพัน ครัวเรือนค่ะส่วนนราธิวาสน้ำก็ขยายวงกว้างไปหกอำเภอแล้ว นางสาวสุนารีบุญชูผัวหน้าปภ.ของจังหวัดสงขลาค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะว่าในช่วงนี้จะมีฝนตกหนักค่อนข้างมากค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะได้รับผลกระทบไปแล้วห้าอำเภอคืออำเภอนาหม่อมอำเภอบางกล่ำอำเภอจะนะอำเภอหาดใหญ่และก็อำเภอนาทวีค่ะและก็เกิดอุทกภัยเพิ่มมาอีกสามอำเภอก็คือเทพาสะบ้าย้อยและก็ระโนดรวมตอนนี้นะคะกระทบไปแล้วแปดอำเภอมีประชาชนได้รับผลกระทบเกือบ ห้าพัน ครัวเรือนค่ะซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงพีคของฝนที่จะตกหนักในจังหวัดนะคะแต่ก็คาดว่าไม่น่าจะหนักไปกว่าปีหกสี่อย่างไรก็ตามในเขตเศรษฐกิจสำคัญอย่างใจกลางเมืองหาดใหญ่นะคะมีการขุดลอกคูคลองเพิ่มเติมแล้วบริหารจัดการน้ำได้ดีขึ้นค่อนข้างมากค่ะเชื่อว่าถ้าไม่มีพายุเข้าพื้นที่หาดใหญ่จะไม่เจอน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะส่วนที่จังหวัดนราธิวาสค่ะผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัยนะคะของจังหวัดนราธิวาสตอนนี้ก็ขยายวงกว้างไปหกอำเภอสามสิบตำบลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหมู่บ้านเดือดร้อน ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนค่ะ สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบเจ็ด คนมีคอสะพานชำรุดไปหนึ่งแห่งอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้หลายพื้นที่ระดับน้ำเริ่มจะลดลงไปบ้างแล้วค่ะแต่จะไม่มากนักส่วนพื้นที่ราบลุ่มต่ำในหมู่บ้านต่างๆนะคะน้ำขังเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะบางพื้นที่ต้องใช้เรือนะคะออกมาหาซื้ออาหารประทังชีวิตรถยนต์ที่สัญจรผ่านจุดน้ำท่วมนะคะกระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวกรากก็เลยทำให้มีแผ่นป้ายทะเบียนหลุดลอยติดต้นไม้เป็นจำนวนมากค่ะส่วนหาดนราทัศน์ตอนนี้คลื่นค่อนข้างสูงนะคะประมาณ สองถึงสาม เมตรก็ชาวเรืองดออกเรือมาสี่วันแล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News